ให้เบิ่งถั่วก่อนค่ะเพื่อนๆ เอ้ย เบิ่งถั่วก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่มาอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ ให้ชมผักเคลค่ะ นี่ เจ้เจี๊ยกก็บ่ได้มีเวลาเอาออกใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ นี่เอาออกได้ส่ำนี่ค่ะ ใหม่ๆ นะคะ ได้ 10 ถุง ก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะนี่เนาะ นี่ผักเคล อันนี้เอาออกใหม่ค่ะนี่ เอาออกหว่างมื้อสองมื้อนี่เนาะนี่ อันนี้สิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งม้วนเอา ม้วนเพาะนะคะ นี่ค่ะ บีทรูทสีม่วงเนาะนี่ เพื่อนเพิ่นบอกว่าให้หว่านเม็ดห่างๆ เลยค่ะ เจ๊เจี๊ยกก็เลยหยุดการขยายเนาะนี่ อันนี้ก็เบิ่งผักเจ๊เจี๊ยกปลูกไว้ กวางตุ้งจนดอกอะค่ะ จนมีดอกเนาะ อันนี้ใบหูเสือเนาะ คนอีสานเอิ้น อันนี้ปวยเล้ง ที่เจ๊เจี๊ยกเคยถ่ายนะคะ บ่ได้ดูแลค่ะเพื่อนๆ นี่ปลูกใส่กระถางไว้แล้วก็พ่อใหญ่ก็หดน้ำเนาะ หดน้ำให้เฉยๆ นะคะ นี่ อันนี้ปวยเล้ง อันนี้หอมแดง อันนี้หอมแดง นี่ค่ะ หญ้าก็เต็มเนาะ นี่ นี่ค่ะ ไอ้บีทรูทสีม่วงนี่ค่ะ ที่แรกเพิ่นงามๆ เนาะ แต่เพิ่นมีหัวเด้อค่ะเพื่อนๆ เพิ่นมีหัวบ่วะ บ่แน่ใจ แต่ว่าอันนี้ฮู้ชื่อแล้วค่ะ ชื่อแรดิช หรือว่าอิหยังนี่ล่ะค่ะ นี่เนาะ แต่เพิ่นมีหัวค่ะเพื่อนๆ มีหัวแบบนี้ค่ะ นี่ นี่เนาะ นี่ค่ะ อัปเดตถั่วลันเตาหวานค่ะเพื่อนๆ บัดนี้ มีหน่วยเด้อค่ะนี่ เจ๊เจี๊ยกว่าแต่สิบ่ได้ผลเนาะ นี่ มีหน่วยแล้วค่ะ นี่สิให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จริงๆ น่ะ เขาเจ้าบอกว่าให้ต้องใส่ค้างนะคะเพื่อนๆ เจ๊เจี๊ยกบ่เคยปลูกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ มีหน่วยค่ะ ต้นคือจั่งถั่วลิสง แต่ว่า อันนั้นเจ๊เจี๊ยกได้ยิน แม่ค้าเพิ่นมาซื้อถั่วนำเจ๊เจี๊ยกนะคะ เพิ่นบอกว่าถั่วมันแพงเนาะ เพิ่นว่าอยู่โลละ 100 นะคะ ทางบ้านเพื่อนๆ โลจักบาทเนาะ บัดนี้เพิ่นมาเห็นนะคะ เพิ่นก็เลยบอกให้เจ๊เจี๊ยกว่าให้ปลูกให้เพิ่นแหน่ เพิ่นว่า เจ๊เจี๊ยกว่าเจ๊เจี๊ยกปลูกลองเบิ่ง บ่เคยปลูกเนาะ เพิ่นว่าคันมีก็เอาไปส่งเพิ่นเลยนี่ค่ะ เพิ่นว่าลางเทื่อ อันนั้นถั่วนี่มันราคาแพงนะคะ เพิ่นว่าเนาะ ราคาดีนะคะ เพิ่นว่าลางเทื่อก็โลละ 100 คือส่วนใหญ่น่ะ ราคามันสิบ่เคยน้อยนะคะเนาะ นี่ เจ๊เจี๊ยกว่าทดลองเบิ่งก่อน ถ้าปลูกได้ผลจั่งสิปลูกอีก เจ๊เจี๊ยกว่า เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกเคยเห็นลูกสาวเจ๊เจี๊ยกอันล่ะ ซื้อมากินเรื่อยเนาะ นี่ ถั่วลันเตาหวานนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ไปทางพุ้นล่ะ เจ๊เจี๊ยกปลูกถั่วพูผสมนำ เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกบ่มั่นใจว่าสิได้ผลบ่นะคะ เนาะ บัดนี้ก็บ่ได้ใส่ฮอดค้างเด้ค่ะ ถั่วพูก็เลยเนาะ เพราะว่าบ่มีเวลานะคะเนาะ ถืกช่วงพ่อใหญ่มีคดีพอดี ก็เจ๊เจี๊ยกก็ถิ่ม ก็ปล่อยเลยนะคะ นี่ นี่ ถั่วพูขึ้น ยอด ขึ้นแบบคักเลย อยากขึ้นค้างเนาะ อันนี้ก็เป็นมะระนะคะ ยอดมะระเนาะ นี่ มะระนี่เพิ่นขึ้นเองนะคะ เพราะว่ามะระนี่เพิ่นขึ้นเอง เพราะว่าเจ๊เจี๊ยกนั่นเคยปลูกมะระอยู่นี่เนาะ นี่แหละค่ะ ให้เบิ่ง ถั่วลันเตาหวาน ถั่วลันเตาหวานเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็ปลูกได้กินอยู่นี่ค่ะ ซื้อเม็ดมา 25 บาท เจ๊เจี๊ยกก็ปลูกบ่เบิดซ้ำเด้ค่ะ ปลูกได้เคิ่งซองนี่ล่ะ เจ๊เจี๊ยกก็ยกให้เพื่อนไปเนาะ เจ๊เจี๊ยกว่าย้านเสียเวลานะคะ ก็เลยยกให้เพื่อนไป ให้เพื่อนไปปลูกคือกัน เพื่อนบ้านนะคะ นี่ คันแม่นปลูกหมดซองหนึ่งก็สิได้หลายกว่านี้เนาะ นี่ นี่ มันก็สิขึ้นค้างไป เพิ่นว่าให้ใส่ค้างคือถั่วน่ะค่ะเนาะ เจ๊เจี๊ยกก็บ่ฮู้ เจ๊เจี๊ยกก็ว่าเพิ่นสิไปแบบเพิ่นสิสั้นๆ เนาะ เพิ่นก็ค่อยเลื้อยขึ้นเด้อค่ะเพื่อนๆ เออ ก็ดีอยู่เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาจบอยู่กับผักกาดขาวนี่ล่ะค่ะ นี่ พ่อใหญ่เริ่มขายของในมื้อวานนี่ค่ะ ปีนี้เพิ่นห่อเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่เนาะ บัดนี้ก็ นี่ค่ะ ห่อแล้วเนาะ นี่ นี่เจ๊เจี๊ยกเก็บแปลงนี่แหละค่ะ มื้อนี้ เก็บแปลงนี่เนาะ ไปพุ้น บัดนี้ก็สิมาเก็บแปลงนี่ค่ะ หมดแปลงนั่นแล้วก็สิมาเก็บแปลงนี่เนาะ เก็บแปลงนี่ไป แล้วก็สิให้เบิ่งผักสลัดเจ๊เจี๊ยกปลูกได้สองมื้อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ นี่ จบอยู่กับแปลงผักนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยกนี่เด้อ เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ